วันนี้ก็จะมาเปิด อะไร ไอเทม ของ เวล79ครับผมก็ ไม่รู้ได้อะไรเห็นเขาแจกมีของมีคนเปิดได้ของดีครับผม ก็จะมาเปิดบ้าง ก็มีอะไร เบส50ปี11บวก2ถึงบวก5แล้วก็เบส30บวก2ถึงบวก5ครับผมก็ แจกไม่เยอะหรอก แต่ก็พอได้ลุ้นอยู่นะ ก็ลองมาเปิดเลย อย่างแรกก็ เอาเป็นอันนี้ก่อน PT ก่อนเปิด การ์ดท็อป200ปี10อยู่รวมไทย
หรอ
ลีก ว่าไง
ทำอะไรวะ
กำลังเปิด ฟีฟ่า ทำคลิปอยู่
เออกูออนวีซ่าทิ้งไว้ดีกว่านอนนะค่อยตื่น
ไม่ได้อะไรเลยแม่งเอ้ย
กูเปิดได้ไอ้เหี้ยอะไรนักหนาเปิดได้ไอ้เหี้ยอะไร
เปิดก่อน
นอยเออร์4 ล้าน แล้วก็เหี้ยเป็น3 ล้าน
<laughs>
การ์ดเอาไว้แจก
ก็บอกให้ทำไอ้นั้น ไม่ยินจำมา มาลุ้นเลย ทีละใบดีกว่า บึ๊บ ว้า มาเชลโน
เน็ตกูช้าไอ้เหี้ย ความร้อนจีเลยเหี้ยเปิด
ปึ๊บ เฮ้ยตัวตอนเลส มันมาแล้ว06ก็ยังดีครับผม เปิดได้ตอนเลสอีกแล้วเนี่ยแซง
ฮะ
เปิดได้ตอนเลสอีกแล้วเนี่ย 2M เอง
ไปได้ปีไหน
ปี06
เออกูเปิดได้เหี้ยอะไร06บอลโลก
มา เอ200แล้วครับผมปี08บวก2บวก5 1 2 3
อ้าว ไอ้เหี้ยค้างไอ้สัตว์ของก็ค้างพุ่งไหนดิ
บึบ ใครวะเนี่ย คานาวโลเหรอโอ้โหปีนี้กากจังวะ 6,000 แม่ง ไปอะไรเลยก่อนดี หมดแล้วพี่ที่หมดแล้วมาต่อไปก็ ท็อป50เลย 2011ไม่รู้มันจะดีหรือเปล่าครับผม ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับผมก็ บึบ บึบ ใครวะนี่อยู่ อะไรเนี่ย ซันเชสเหรอ บวก2โอ้โหเฮีย M เดียว เซ็งเป็ดเลย มา top 30นะครับผม07 07ไม่ค่อยมีตัวอะไรโหดหรอก ถ้าบวก5ก็โหดอยู่นะ เอามาสักทีดิ กาก้า M เดียว10ทีนี้อีกที ขออีกทีนึงหนักๆพอตอนเลส2มันอยู่ที่ตอนเลสตลอดเลยโอ้โห200,000เอง โอ้ก็หมดแล้วนะครับผม ไม่มีอะไรดีเลยโหเปิดมาทำไมวะเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเอาตรงๆนะ โอ้โห จบเลยครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ จบแค่นี้เดี๋ยว part หน้าก็มาเปิด อะไรอะเวล80แล้วกัน โอ้โห ตอนเลสไม่น่ามาตอนเลสมีแล้ว ก็เจอ part หน้าผมก็ จากการตรงนี้นะครับผม เจอ part หน้า